เรื่อยไป เมื่อเวลาหมุนผ่าน
อ้าวเมียไม่หมอพะรดแน่เลยตั๋ว
เขาว่าเมียเก่าหมอยังอยู่อยู่เลยนะ
ได้กะ
มันน่าต้องตกเป็นเหยื่อของหมอพะโรดเลย
ใช่ใช่
ถึงพงอิสราสหายที่รัก พี่ได้นำจดหมายและสิ่งของที่เธอฝากมาให้กับหม่อมออนเรียบร้อยแล้ว พี่อยากให้เธอตั้งใจเรียนหนังสือ ไม่ต้องกังวลเรื่องใดเกี่ยวกับหม่อมออนทั้งนั้น เพราะจากที่พี่ไปพบหม่อมออน หม่อมออนก็จะดูมีความสุขกับชีวิตใหม่ดี ส่วนตัวพี่ พี่รู้สึกเสียดายที่ยังไม่ได้พบกับท่านหญิงอุมารังสีเลย แต่ถึงอย่างไร พี่ก็จะพยายามตามหาท่านหญิงน้องสาวที่รักของเธอให้พบ และจะดูแลท่านหญิงอย่างดีที่สุด ดูแลตัวเองด้วยนะพงอิสรา รวิศักดิ์
ลำเจียก
ค่ะครู
ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ
ถามเยอะๆก็ได้ค่ะครูลำเจียกตอบได้หมดเลยค่ะ
คุณพลตแต่งงานหรือยัง
ลำเจียกไม่ตอบได้ไหมคะครู
อ้าว ไหนบอกว่าถามเยอะๆได้ไง
ถามเยอะๆได้ค่ะ ไม่ตอบก็ได้นะคะ
ลำเจียก
ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าครูรู้แล้วครูอย่าบอกใครนะคะ ว่ารู้มาจากลำเจียก ลำเจียกไม่อยากหัวหลุดออกจากบ่านะคะ
ฉันสัญญา
คุณท่านเคยแต่งงานมาแล้วค่ะ
แล้วภรรยาของคุณท่านอยู่ไหนล่ะ
ลำเจียก ทำงานเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วก็รีบไป
ค่ะ
ครูอย่าไปฟังนางพวกนี้มันมากเลยนะคะ พวกนี้วันๆเอาแต่นินทาเจ้านินทานาย ดิฉันเตือนมันบ่อยๆ แต่ก็ไม่ฟังกันค่ะ ขอตัวนะคะ
คุณแจ๋วเป็นยังไงบ้างเจ้าอุ่น
คุณแจ๋วดีขึ้นมากแล้วล่ะค่ะ แล้วเมื่อตะกี้นะคะ คุณแจ๋วยังถามถึงครูมาใหญ่เลยค่ะ แล้วกว่า อุ่นจะกล่อมให้คุณแจ๋วทานยาให้นอนหลับได้นะคะ เล่นเอา อุ่นเหนื่อยเลยอะค่ะ
นี่คุณแจ๋วไปโดนอะไรมา ทำไมถึงได้มีรอยช้ำแบบนี้
ใช้ไม่ได้เรื่อง
ทำไมถึงต้องทำกับคุณแจ๋วอย่างนี้ด้วย
กลอยไม่ทราบค่ะ นี่ นางอุ่น แกไปฟ้องครูใช่ไหม แกนั่นแหละเป็นคนทำ
ฉันเปล่า
แกนั่นแหละนางอุ่น
รับมาเสียดีๆ
คุณเป็นครูได้ยังไงคะ ดิฉันบอกว่าดิฉันไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรือไงคะ จะให้ดิฉันรับได้ยังไง
บ้านนี้เขาสั่งสอนคนรับใช้กันยังไง ถึงได้กล้าขึ้นเสียงกับเจ้านาย
โอ้โห เจ้านาย ขอโทษนะคะ ครูไม่ใช่เจ้านายฉันค่ะ
อย่างที่กลอยมันพูด และฉันอยากจะบอกว่าบ้านหลังเนี้ย เขาให้คนรับใช้สามารถขึ้นเสียงได้กับคนในระดับเดียวกัน
ฉันอยากรู้ว่า เนื้อตัวคุณแจ๋วมีรอยช้ำได้ยังไง
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้เรื่อง ก็อย่ามาโทษฉันนะ
นางกาย
เอ้ยนี่แกต้องเจอกับฉันแกโอ๊ย
แก
หยุดเดี๋ยวนี้ มีอะไรทำไมไม่ค่อยพูดค่อยจากัน ดิฉันคิดว่าคงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมากกว่านะคะคุณครู นางกลอย พาคุณกัญญาขึ้นไปบนห้อง
กลอยไม่ได้ทำนะคะ คุณกัญญา คุณกัญญาต้องช่วยกลอยนะคะ ไม่งั้นกลอยแย่แน่เลยค่ะ นะคะ
รู้แล้ว ฉันทำเอง
เมื่อไหร่มันจะตายไปสักที
ครูมาคะ ครูมาคะ ครูมา อย่าถือสาคุณกัญญาเลยนะคะ เพราะว่าคุณกัญญา เธอก็น่าสงสารไม่แพ้คุณแจ๋วหรอกค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นไปได้ไม่ใช่เหรอคะ อย่าลืมนะคะ ว่าคุณแจ๋วว่าเธอไม่ปกติ บางทีเธออาจจะทำอะไร เพื่อเป็นการเรียกร้องความสนใจจากคุณท่านก็ได้ ยิ่งตอนนี้ คุณท่านเธอไม่ค่อยมีเวลาให้คุณแจ๋วเลย